ครับผมสำหรับรุ่นต่อมานะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ST19 Phone Clip อ่ารุ่นนี้นะครับกล่องค่อนข้างเล็กตัวนี้นะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้สังเกตนะครับวัสดุจะเป็น เอ บี เอส แข็งแรงนะครับตัวนี้ถือว่าแข็งแรงข้อดีที่ได้ของตัวนี้คือมันเล็กมากนะครับมันน่าจะเป็นตัวที่แบบเล็กพกพาง่ายเนี่ยสังเกตเล็กเลยครับตัวนี้ยังมีให้เหมือนเดิมคือซิลิโคนนะครับสำหรับการกระแทกแต่ตัวนี้ถ้าเราเทียบกับสำหรับ เอส ที ศูนย์ เจ็ด นี่คือตัวเริ่มต้นนะครับถ้าดู ST19 เนี่ยซิลิโคนดูแล้วจะหนากว่านะครับตรงนี้การกันกระแทกมือถือเนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่าอ่าขนาดจะเล็กนะครับตัวเนื้อค่อนข้างแข็งแรงเลยเหมือนเดิมครับเชื่อมต่อขาตั้งผ่านเกลียวแบบหนึ่งต่อสี่ส่วนช่องต่อเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ให้มาเป็นแบบฮอตชูเหมือนกันก็คือสามารถต่อได้เป็นฮอตชูเหมือนกันจุดแตกต่างนะครับตัวนี้เกลียวหนึ่งต่อสี่จะมีแค่ตัวเดียวเลยอ่าถ้าใช้กับขาตั้งเล็กๆผมก็ต้องต้องแจ้งนะครับอาจจะใช้ได้แนวนอนถ้าเราต้องการจะหาขาตั้งใช้เป็นแนวตั้งเนี่ยอาจจะต้องหาขาตั้งที่มันใหญ่กว่านี้แข็งแรงกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าการ balance เวลาต่อ hot shoe อะไรเงี้ยมันไม่งั้นน้ำหนักมันจะเทไปข้างเดียวนะครับทำให้มันแบบเสียสมดุลได้ส่วนการใช้กับมือถือนะครับตัวเนี้ย ถ้าสังเกตอย่างหนึ่งเลยที่ผมลองเองเลยนะอันนี้ผมลองแบบใส่ดูเนี่ยเทียบกับ เอส ที ศูนย์ เจ็ด สปริงโอเคกว่าเทียบเลยการแบบดึงเข้าดึงออกจะดู smooth กว่า เอส ที ศูนย์ เจ็ด เนี่ยมันจะดูแบบต้านๆนิดนึงอ่าอันเนี้ยคือโอเคเลยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะนิ่มนะครับแต่หมายความว่ามันการแบบดึงเนี่ยมันจะ smooth กว่าแล้วเวลาล็อกมือถือเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับเพราะอย่างที่บอกซิลิโคนมันหนาจับมือถือแบบไม่เป็นรอยช่อง hot shoe นะครับมีมาเหมือนเดิมอ่าเนี่ยใส่เพิ่มได้ต่อไมค์ต่อไฟนะครับเพิ่มได้สำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้รุ่นราคาเริ่มต้นเหมือนกันวัสดุแข็งแรงขึ้นมาอีกนิดนึงราคาไม่สูงมากตัว เอส สิบเก้า เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับสายที่แบบว่าเฮ้ยอยากต้องการพกพาแบบตัวเล็กๆเนี่ยตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับผม